ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วยนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่นี้เขาบอกว่าเป็น โอ้ปากคลอง ก็ไม่รู้ปากคลองตรงไหน อันนี้มันเหมือนกับ ที่เป็น นี่ครับเป็นร้านอาหารแล้วก็ให้คนมานั่งกินอย่างนี้ครับ เขาทำไว้ ตามอันนี้เวลาอันนี้น้ำลดครับ อันนี้เป็นเวลาน้ำลด ก็ตอนเย็นก็เหมือนกับว่าเขาเป็นที่ขายอาหารคนมานั่งกินประมาณนั้น ก็น่าจะเป็นบรรยากาศลมแรงขนาดนี้ ครับ นี่ก็เป็นร้านตอนนี้ไม่มีคนครับ ไม่มีคนอยู่ เป็นทั้งแถวทั้งละแนวครับ เป็นอย่างนี้ เป็นร้านขายของ ครับก็เป็นที่นั่ง มีหลอดไฟก็บอกว่า โอ้ปากคลองว่างั้น อยู่ไกล เขามีราคาตำไทย40ตำปู40ก็ไม่ได้แพงครับ ตำแตงปู60ก็ติดราคาบอกเกือบทุกร้านอยู่ ก็ซื้อเสร็จก็น่าจะมานั่งกินใครกินมันประมาณที่นี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าโอ้ปากคลองโอ้ปากคลองครับชื่อของเขา ก็ดูบรรยากาศ นะครับเขาก็ทำทางเดิน ริมเล ตอนเย็นก็ไม่น่าจะเป็นของเอกชนเจ้าใดเจ้าหนึ่งเขามี เผากุ้งเผา ปูแล้วก็คงจะมานั่งกินอันนี้เขา ประดับไฟไว้ให้ครับ ทางโน้นก็เป็น ชาวเล ปลูกริมเล แล้วก็ เป็นบ้านคนอันนี้ข้างบนเป็นร้านกาแฟครับแต่เหมือนปิดประตูไว้อาจจะไม่เปิด ครับเป็นวิสาหกิจ ชุมชนหรือเปล่า เป็นตลาดถ้าบ้านผมก็คงตลาดนัดละครับ แต่เขาก็มีที่ให้นั่งกินเนี่ย เป็นกลุ่มของใครของมันถ้าลมอย่างนี้นั่งคงตอนเย็นก็คง น่าจะสนุกครับไม่น่าจะมียุงส่วนก้อนหินนี่เขาน่าจะขน มากั้นคลื่นนะครับเพราะว่า ไม่น่าจะธรรมชาตินะ คนที่นี่ดำครับ เนี่ยไม่น่าเล่นน้ำเป็นที่รับขยะด้วยเท่าที่ดู แต่ขยะก็ไม่เยอะเท่าที่ควรทางนู้น ว่าทางนู้นมันทะเลใหญ่ ถ้ามีขยะก็จะเป็นขยะที่ลงมา ก็ประมาณนั้น นี้ผมจะให้ดูครับว่า เขาทำสะพาน ไปเข้าไปเช็คอิน ถ่ายรูปยื่นลงใน อันนี้ผมจะเดินลงไปที่เขาทำให้ไปถ่ายรูปเช็คอินนะครับ มองไปไม่ผ่านเลย โอ้ปากคลองครับชื่อมัน ชื่อตรงนี้เขาตั้งอยู่บนเขา ก็มีร้านอาหารนี้มีไฟ ตอนกลางคืนเขาก็คงจะมีไฟให้ น้ำทะเลมันลงมันกำลังจะขึ้นครับเห็นไหลเข้าสู่ฝั่งแล้ว น้ำทะเลกำลังจะขึ้น ดูจากสีของน้ำที่มันดำก็แสดงว่าตรงนี้เป็นโคลนไม่ใช่เลตื้น มันก็ปั่นโคลนขึ้นมาครับน้ำก็เลยดำไปด้วยครับ ไม่ใช่น้ำใสใสใส เขาให้มา เช็คอินถ่ายรูปเลย กัน ดูบรรยากาศครับบ้าน ริมเลตรงนี้ไม่น่าจะเป็นที่หลบเรือได้แต่ผมเห็นเข้าไปในคลองเรือ ประมงขนาดเล็กเยอะอยู่ อันโน้นก็ไม่รู้เกาะอะไรครับ ไม่รู้มี นักท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าเพราะว่าทางโน้นเห็นเป็นเหมือนบังกะโลไม่ใช่เกาะช้างแน่ เกาะเล็กๆแค่นี้ไม่ใช่เกาะช้างแน่ๆครับ นี่ครับมันก็เป็นบรรยากาศของเขา โอ้ปากคลองครับหาดทรายขาวกับหาดหอยขาวน่าจะอยู่ข้างในนั่นแหละครับ ที่ผมเข้าไปแล้วเข้าไปไม่ถึงโน่นคือหาดหอยขาว ผมไปถึงแค่ หาดทรายขาวครับ น้ำก็คงจะดำนะครับ ไม่ต่างจุดนี้ อันนี้ก็คือ น่าจะเป็นเขตของแหลมงอบหรือจันทร์ไม่รู้